กำลังเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเราค่อยเอากะเพรากับพริกลงนะคะ โอเค หมูก็สุกแล้วนะคะ เราก็เอา เอากะเพรากับพริกหยวกนะคะลงไปเพราะว่า ทุกอย่างก็ พร้อมที่จะผัดด้วยกันแล้วนะคะ พริกกะเพราพริกกับกะเพราเก็บมาจากสวนค่ะ เพราะว่า ตอนนี้กะเพราเริ่ม ออกมาให้ทานเยอะมาก หอมมากเลยค่ะ แล้วตะกี้ก็โยนพริกลงไปประมาณ ห้าหก เม็ดนะคะ ชิมรสชาติก็อร่อยค่ะ ไม่ขาดอะไร ถ้าขาดเค็มเราก็เติมกับน้ำพริกน้ำปลาได้ทีหลัง เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมู น่าทานมากเลยค่ะ ผัดกะเพราหมูนะคะ ทำง่ายมากเลย โอเคค่ะ เราก็ข้าวร้อนๆนะคะ เราก็มาทานกันเลย ขอกะเพราเยอะๆหน่อยนะคะ วันนี้อยากทานกะเพรามาก ไม่เป็นไรกะเพรามีในสวนเอามาเพิ่มได้ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดกับ ข้าว กับ ผัดกะเพราหมูนะคะ ภาพไม่ค่อยชัด